อยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ถามยังไง ไปดูกันค่ะ สำหรับประโยคคำถามที่ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนนะคะ เราก็จะใช้คำถามที่ว่า Wo bist du? Wo bist du? แปลว่า ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ส่วนถ้าคำตอบนะคะ เราก็จะใช้คำตอบว่า Ich bin ตามด้วยสถานที่ที่เราอยู่ได้เลยนะคะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะคะ Ich bin im Büro. Ich bin im Büro. ตอนนี้ฉันทำงานอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ ฉันอยู่ที่ออฟฟิศ หรือว่าฉันไปดูหนังนะคะ เราก็จะตอบว่า Ich bin im Kino. Ich bin im Kino. ฉันอยู่ที่โรงภาพยนตร์ หรือว่าตอนนี้ฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่นะคะ เราก็จะตอบว่า Ich bin im Supermarkt. Ich bin im Supermarkt. ตอนนี้ฉันอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อ่า หรือว่าตอนนี้ฉันไม่สบาย ฉันอยู่ที่โรงพยาบาล เราก็จะตอบว่า Ich bin im Krankenhaus. Ich bin im Krankenhaus. หรือว่าตอนนี้ฉันง่วงนอนแล้วอะค่ะ ฉันอยู่ที่เตียงของฉันแล้ว เราก็จะตอบไปได้ว่า Ich bin im Bett. Ich bin im Bett นะคะสำหรับตัวอย่างอื่นนะคะก็ถ้าตอนนี้ฉันอยู่ในห้องครัวนะคะ เราก็จะตอบว่า Ich bin in der Küche. Ich bin in der Küche นะคะ สังเกตนะคะเราจะไม่ใช้ im แล้วนะคะ หรือว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่โรงเรียน เราก็จะใช้ว่า Ich bin in der Schule. Ich bin in der Schule นะคะ หรือว่าฉันไม่ได้ไปไหน ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้าน Ich bin zu Hause. Ich bin zu Hause นะคะสำหรับสถานที่อื่นนะคะ ก็อย่างเช่น Ich bin am Strand. Ich bin am Strand. ตอนนี้ฉันอยู่ที่ชายหาด ฉันไปพักร้อน หรือว่า Ich bin am Bahnhof. Ich bin am Bahnhof. ตอนนี้ฉันอยู่ที่สถานีรถไฟค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นสถานที่อื่นนะคะ เราก็อย่างเช่น ฉันออยู่ที่ร้านเบเกอรี่นะคะ Ich bin beim Bäcker.
Ich bin beim Bäcker หรือว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่คุณหมอนะคะ Ich bin beim Arzt. Ich bin beim Arzt. ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ สถานที่ต่างๆที่เราจะสามารถตอบก็ได้นะคะว่าเราไปอยู่ที่ไหนนะคะ ฝึกเอาไปใช้เป็นสำหรับบทสนทนาในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับตอนนี้คนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อยู่ที่ไหน เม้นต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ครูฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ติดตามเพจครูด้วยนะคะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ บาย Ciao.